จ้าแพทย์ครับทุกคนมือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนมือนี้ยายจี
สวัสดีครับ
เออไปหาหยังตาทอง
หาปลาข่อนสู้ทีบแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้หยังเอาอันนั้นแหละพี่น้อง
<laughs> ไป ติดตาม จะมานบ่มานก็ติดตามได้เลยจ้าให้กำลังใจยายในเด้อจ้า ไปจะได้เท้ามีขวยอีโปบนะบ่ ไปไป หาคนนำ ได้อีโปมได้หยังก็เอาอันนั้นเลยเด้อจ้า กนกน
เด้อคนเบิ่งกันเด้อ
<laughs> ไอ้เท้า
ติ๊กติ๊ก
ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้
ตัวผู้ เอ้ย เขาเกี่ยวแปดหมดแล้วด้วยจ้านี่แถวนี่ เกี่ยวข้าวไม่ยังพอนาเลย จ้า ไป เฮ้ยไปใส่ <laughs> หากินหาอยากว่าแต่ว่า ไม่ยังเขา ฮะ หาหยังเขามองนี่ก้างกันน่ะ มันมีป้าอยู่นะ หากบหากบ นั่นไม่ยังล่ะ ไม่ยังล่ะเท่า
ป้าเลยเนาะ
ไอ้
น่ะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เอาคูมาเอาคูมาเดียว
เอาคูมาก่อนลูกเอาคูมาก่อน เขาเฮียหลายเนาะเฒ่า เอา หาหมอเขาเกี่ยวเขาออก
เปิดมาทั้งทีทั้งในในไงที เปิดมาให้มันหยาออกมาให้มันมืด ไปเปิดจะนับเพื่อ
บ่พี่น้องเห็นบ่
เฮ้ย
ฮะ
หายแล้วนะ
เห็นบ่จ้า ป้าให้เบิ่งเถาโซ่ป้าน้ำแน่
เออที่โซ่ให้เบิ่งดอก
<laughs> เออให้ เออปลาคอน้อย นั่น คือนี่ละเอ้ยมาเด้อพี่น้องมาจับในยายเด้อปลาขอนเขาเกี่ยวเขาแล้วเลยมาหา
นี่ออกแล้วสิแม่ลูกนี่ออกมาทั้งที่
เบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เหยียบป้าเจ็บหัวเรา
เหยียบปลาจนหัวหายเอ้ย
เอามาเอามานะ
เดี๋ยวเอาเอาใส่คูเอา เดี๋ยว
ออกมาทางพี่เบ้อ
ออกมาออกมาเห็นเออคุบเออ
นั่น ไปทางน้
นี่ได้แล้วได้แล้ว
เออ
ำจับให้มันอยู่นะแม่
ปุ๊บนี่
นั่น
เออ
หนีพี่ เห็นบ่
ใส่
ได้บ่เลย
เห็นบ่บัดนี้
ได้บ่เลยน้องนั่น เออ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
เออ
นี่
ได้บ่ล่ะ มามามาเออพี่น้องมาจับปลาขอนด้วยจ้าเอ่
นี่ นี
อ เบิ่งลูกตัวใหญ่อยู่น้องวันนี้เออ
นั่น
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่
ไปจอด
ไหไห
ไปทางนาหรอ
นั่นนั่น
เบิ่งเบิ่ง เห็นบ่
เห็นบ่
น่ะ
เออ
ตกไปแล้วไป เอาพอ
เออเออ
ยังคง
มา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 รุ่นมารุ่นมารุ่นยายจะได้พอกินอยู่บ่มื้อนี้
วันนี้พอขึ้นมา
ไปตั้งเทิงไห
อุ้ยอุ้ยขออยู่ตรงนี้นะเจ้า
หาเบิ่งให้เบิ่งไกลๆแน่
เอามาเอามา
นี่เพราะว่าเอาออกมา
นี่
ไหเถอะ
นี่หยัง
เห็นบ่
หมดท่านได้เห็นปะ
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เอาจับเท้า เออ
นี่มาหาอะไรไปน้ำพอกมา
พี่พี่มาอะไรไม่ต้องพี่ลูกเร็วๆ คุ้มลูกคุ้ม
เพราะว่าให้เปิดมาจังซี่นี่
เอา
โอ้เดี๋ยวมันไปบอกตก
ไปบันได
เอาหาเบิ่งเออ
ไปแหละ
เอา
กันบ่ได้แน่พี่ ตัวน้ำยังน้อยอยู่กันว่าน้ำยังไหล โอ้
สะสะ
คู่นี่นะเขาเอา
เอาเมดเนาะล่ะเอาไปเอาไปทอดกินเนาะนั่น
บ่อันไหน
อืม
โอ้ยมือกูเลย
นี่เจ้าป้าขาวหน่อย มันมันเด้อจ้าเด้อนี่ให้ล่ะนี่ ป้าได้วังนั่น
น่ะ เสียงดินอยู่ไสล่ะ ซาซานะที่ลูก
สาสานี่ที่ละลูก
กันว่าโต้นั่นต้องไปเปิดออกกันแล้วมันจังซี่แหละ
นั่นนั่น นั่นนั่นเห็นบ่
หายเลยบ่นี่
หายเลย
น่ะ
ท่านบ่
บ่
อืม
ตัวนี้หยัง เฮ็ดที่นางกิ๊กตัวนี้
<laughs> นั่น
ง่ายพอได้เร็ว
เออเออมานมาน
ให้กี่ให้มันดีมาทางนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย
พี่นี่ตีดมันนี่ หาเบิ่งเอือ
เปิดมันก็แน่เห็นตัวป้าเด้อ
เอื้อเอื้อ
หาย
เออหาย
กันไปเห็นจ่อย
น้ำให้เอื้อเอื้อเอาหาลูกหา
นี่หาอยู่นี่
เออจับปลารัวๆไปเลยวันนี้ เอาเบิ้ง
ไงอยู่พี่น้อง
อ่างมึงตัวใหญ่บ่เออ
ไงอยู่พี่น้อง
ตัวนี้ใหญ่อยู่เด้อจ้าเด้อ เอาลูกเอาเอาเอา
สองหนึ่งหนึ่งสอง
เออจับเออ ได้บ่ได้ถึงสองบ่ให้เบิ้งจับให้เบิ้งโซ่โซ่ไว้ก่อน
นี่สองตัวเลย
ให้เห็นเด้อเด้อโซ่ไว้ก่อนได้ไหมสิทายให้ เออ
นั่นไปผู้จอย
อุ้ยน่ะ
ผู้ผู้ น้ำลายบ่น้อยพอกูไปแล้ว
อืม
อย่าไปต้องค่อยคุ้มที่ไรก็จะพี่
อะไรเพื่อจะพี่จะต่อคุ้ม
ไปบุญแล้ว
ให้ได้ไหมยังนั่น
ไม่พอไม่บุญแล้ว
ได้ไหมยังนั่น
นี่ยังอยู่นี่
เห็นก็เขียว
กบเขียวโอ้ย
โอ้ เห็นแต่มันบิด
อะไรเฮ็ดกบเขียวมาเอาอันนี้ได้ลูก ยังเขียวจิกเลย
นะ
เออ
โคมาเขียวจริงๆนะ
คิดค่อยๆ
เด็กหน่อยบ่หูว่ากบเขียว
หมดไปนอกปลาคอตัวนี้
ตัวใหญ่ติ
ไงตื่นอยู่
น้ำมันยังหลายอยู่เด่น
ลาตื่นเนาะ
เออ ยังเลิกอยู่หมองนี้
น้ำมันยังไหลเลย
เออ
ก็สิเอาลงมาโปกไว้
พวกไว้สมาเอาอีกนะ
มันยังกลับมาเอาอยู่เนาะ
อืม มียังลูก
อย่าไปเปิดที่เราลูกเขาจะไล่ป้าไปพูน
ก็บ่มีไว้ให้ไว้
เนี่ย
เอาบ่ได้ซ้ำเอาบ่ทันซ้ำหมูหนังมันยังหลายอยู่เอาสาสาบ่ได้นะ
หายจ่อย
เอา
เจ้าบ่ได้
ให้เบิ่งเถอะ
เว้ยมันบึงบ่ได้ดอก
นะตัวน้อยๆนิดๆ ไอ้อื้อนั่น
นี่
หลาย
รุดมือที่เถา
ลงมาน้ำหลายเนาะ
ลงมาน้ำลายบ่ได้เลยโน่นนั่น
หนักร้ายมาแล้ว
ป้ามันอยู่ทั้งทึ่งเลยพอไล่ไปทึ่ง
ที่
พอไล่ทั้งไต่มันขึ้นไปทึ่ง
เถา เอา
โอ้ยมาตั้งนี่ก็ได้ดอกนี่
สู้สู้สู้
ปลาเข็งพี่ดอก
เบิ่งเอง
อันนี้ว่าซ้อมตู้พี่ดอก เห็นตัวเดียว ตัวนี้ โอ้โห
มึงด่ามึงด่า
ดาอ่อนหอมก็
นั่นไอ้
จับไปได้ไหมลูก
จำให้ได้เลยลูก
ปลาเข็งปลาเข็ง นี่
เอาเอา มาใส่ ให้พ่อไล่ขึ้นเทิงก่อนลูกให้พ่อไล่ขึ้นเทิงก่อน
อะไรมาเนี่ย
กำเลยกำเลยตัวนั้น
นี่พออะไรไปหรอ น่ะมันยั่งพอจะเอาลงมาไว้โป๊กไว้
สู้เยี่ยม
ว่ามันยั่งตัวใดมันยั่งจะค่อยมาเอาอีก
รักนะจุ๊บจุ๊บเอาเลยลุยเอาเลยลุยเลย ลุยเลย ลุยเลยลุยไอ้เถาลุยเลยลุย
โอ้ย พอให้ หนูที่ขาดเอาออก
ค่ะแล้วออก
เอาออก มันยาก
เออ นั่นเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องกำลังคูบเอาอยู่นั่น
เฮ้ยพี่น้องก็เอากูมาให้แน่พี่น้อง
นั่น
นี่ตึ้งนี่
เฮ้ยไปต่อวิ่ง
ตึ้งไปหลบนี่ยูทับไป
เฮ้ย
นี่นี่ไม่เอา
ท่านบ่
นี่ท่านนี่ท่านนี่นี่
เฮ้ย ไอ้ท่านบ่
จับให้มันอยู่ที่ละ
นี่นี
อู้ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้
่ เนี่ย
เออคุ้มเบิ่งคุ้มเบิ่ง
นี่
อ่า
นี่นั่น
นี่ จับสองมือแหม
จึ๊บ
พอนี่อีกตัวหนึ่ง พูดนั่นบ่
เออ
อึ๊บ
เออ
ได้สอง
<laughs>
ได้สามน่ะ
เออเออ
เอาปู
เห็นบ่พี่น้องอุ้ยตุย
โอ
มั้นนะ น้องนั่นเออ
ได้
อืม
นั่น
สองอีก
สองอีก
เห็นบ่นี่ ก็ต้องไล่ป้ามาทักซี่
มันมันมัน อืม
นั่นเขียดเขียด
พูดนะ
เขียดยังล่ะ
อีเอะ
ไห้
อีเอะน่ะ
เออเอาใจ
ไหนอยู่เห็น
เขียดยังเก้ามือเลยเท่าเอาไปให้หมด
มันสิเห็นหรือไหม
เห็นบ่ลูกชาย
ช่วงมาเนี่ย
เดี๋ยวป้าไว้ก็ลูก ป้าไว้พี่
เห็นบ่
แหมแหวกออกมันหมดอีก
ลูกไล่ไป
ไปไป
งมหามา
<laughs> งมหาที่ดอกจะไล่ไปจะได้ อ๋อ
โอ้ย
เห็นบ่มันดิน เห็นปลาดินบ่ หน่อยนั่น
โอ้ยเลย
เออปลาคอใหญ่มันอยู่ในผาตัวติลูก ฮะ <laughs>
อ่ามันยังหลายอยู่
อ๋อ
แม่นป้าบ่เห็น
น้ำมันยังไรนะ คุ้มเลยนั่นเออน่ะ เออจับเลย เห็นบ่น้ำดินอยู่นี่ นั่นเอาคู่มาเออนั่นตัวใหญ่ให้เบิ่งเท้าโอ้ใหญ่เนาะ อันนั้นน้องนั่นยังมาทันพออยู่ เห็นบ่ที่มันบืนไปทางไหนบุนี่
มันยืดว่าขนาดแล้วพ่อบอกไม่นานขนาด
เออนี่นี่นี่ หาเลยนี่หาเลยนี่ไล่มังนี้แหละ
ไล่มาไล่มาเรื่อยๆ
ไล่ เห็นบ่เฮ้ยป้าดีขึ้นมาน่ะนี่ในมือนี่ ทางมือนี่
เห็นปลาขึ้นมาเลย
บอกว่าจะท่วง เออ
เห็นปลาตัวขึ้นมาเลย
เพิ่นเอาเสืองบ่
นะ
น่ะ
เห็นปลาแลนขึ้นมาเลย
อืม
นี่นี่ป้าเร็ว
ให้
นี่
<laughs>
นี่ได้เร็วกับปู
ให้ <laughs>
เห็นปลาแลนมาดิ
ปวกไม้อีกแล้วเด้อจ้าเด้อบัดนี้ เล่นนึกคนเพาะเลยตู้น่ะ เห็นหยังหนองนั่น สิไปทางไหนล่ะลูกนี่สิไปหาหมองไหนอีกนี่ เนื้อเท้า เด้ ไป ไปส้มก็เลยเด้อจ้าเด้อ <laughs> หาปลาขอน เบิ่งบรรยากาศบ้านหน้าเฮาเด้อจ้าเด้อลมว่อยๆมื้อนี้ หนาวมาสามสี่มื้อแล้วเด้อจ้า
เขาได้ขาหามยางตรงยางหน้าก้อน
<laughs> เขาย้ายขายัง <laughs> ไปเรื่อยๆ เอ้าอย่ายังเร็วหลาย <laughs> ไม่ยังล่ะทันนกบ่นอนี่ ฮะ ทันนกบ่โอ้ยของพี่น้อง นั่นไม่ยังล่ะลูกนั่นเออ
จ้าจอดมือเลย
<laughs>
โอ้มาดิ
เอาวะเอาวะ
ปล่อยไว้ หากบติเท่าน้ำมันยังหลายอยู่ งม น้ำมันยังหลายอยู่ อะไร พ่อบ่
บัวครับ
น้ำมันยังหลายเลยลูก หายไปทางไหนเท่าบัดนี้ ไปขั้นผุนนะไปลูกไปผุนไปผุนไป สู้ เยี่ยมไปเลยนั่น บุกกันเบิ่งคักๆเบิ่ง <laughs> มางานใหม่พออีกก็เด้อจ้าป้าขาวหน่อยดีมาท่านกะสันกะ
เอาดูเอาจับเอา
เอาไปหมกมันมันมันเด้อจ้าเด้อ
จับเอาเทละโต้ไหมลูกจับเทละโต้
อืมได้อีกแล้วนี่ จ้ามันมันมันเด้อจ้าหมกมึง กิน เอาเก็บบ่ลูกเก็บ มันเลยลูกชาย
ต้องขอเก็บซอย
เออเก็บซอยกันเออเก็บตัวละโต พี่น้องเอ้ย
นี่ลูกขอกก็มี
เออ มามามาเอามือมา จับอีกเด้อนี่มือนี่ ยายก็มาลุยอีก คนละหน้าเด้อจ้านี่
อุ้ยน้ำ
เออตัวนี้ยานาตั้ม
อีแม่แม่แม่
เมื่อวานเอานายายตูด
แม่ เอามีของกู
ให้ลูกให้
เบิ้งมึง
เท่าเนาะ
อืม
เป็นขาวๆมือนี่ตัวใหญ่กว่า
จ้า
เมื่อวานเนาะ
ซ้ำกัน
นะ โอ้ยขันมาบ่ทันกัน นกสิกินหมดอีกที่นอเจ้าเนาะ ยังมาทันอยู่ ให้ลูกชาย
นี่
ตัวนี้มันอยู่ในน้ำนะ
ครับ
เออเอ้า
หายใจแวบๆอยู่
หันใจแวบๆอยู่นะ เออ หาในปลาเขาเพิ่นได้เท่านี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยหาในปลาเขาเพิ่นได้นี่
ลงบอก
ตัวพูนไปบัดสมบัติตะเพชรได้จ่าเด้อ
นี่ก็ทางก็มี
เออเดี๋ยวพอเก็บ
อยาก
ครับ
โอ้ ปลาขาว เก็บบ่ เออเก็บบ่อู้
มันก็มีแต่ตัวใหญ่ๆมีตัวหน่อยซ้ำความพอดอก
จับมือละก็ขึ้นมา เอาพูนทางหน้าบัตรตะเพชรผุนหาไปทางผุนลูก ไปหาไปเรื่อยๆ ไป เออ หาพ่อได้กินได้อยากไปตัวอีสานบ้านเฮาก็หากินจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย คันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะจ้าเนาะ ไปมันสิบาดมือได้ หาไปเรื่อยๆ มันโบกมืดเอาลูกมาจับจับเร็ว เอาลูกเอาเอาใส่ถุงจับใส่ถุงเร็ว
คือเราต้องที่นี่
ปลาคอหน่อย
เอาใส่ถุงแม่ลูก
ปลาคอหน่อยเอา
ว่าใส่ตัวนี้มันยองหมด
ขอดูเขาไป
เอานี่แม่ทายเอานี่จับนี่นี่นี่
เอากระปูบ่
เอาใส่โลด กระปูไตออกเมื่อเถา
อารมณ์ดีครับ
เออเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ถ่ายอยู่
จับจังสี่นี่
ปากจับเออนั่น
นี่
เอานี่
จับจังสี่นี่
จับเลยลูกจับเลยเออ
คน
เออเฮ้ย
ไอ้
นั่น
ขึ้นมาอย่างตัวเดียว
เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง
อืม
มันบกเนาะ
มาเลาะเบิ่งเมื่อวานนี่เอง ว่าน้ำมันยังไหล
ดีดไปทางไหนล่ะนั่น
เติบอยู่
วุ้นค่ะวุ้น
โอ้ย
ตาย
เห็นบ่มันดื้อดื้อ
กระปูกัด
ตี ไปไปเอาเก็บลูกเก็บป้ายังล่ะลูก ลูก มันดีดอยู่หม้องไหนล่ะนั่น มันเป็นหูกับปูบ่ลูกเอ้า
นี่อยู่ข้างบนบ่มี
เออเอ้าโจกโจก เห็นบ่เออนั่นดีดออกมาล่ะ
อุ้ย อุ้ย
เห็นบ่ลูกเออ
เอามาเอามา
มืดยังไง
ยังบ่ทันหมดดอกเจ้าคนนี้
ออกกูกวงลูก
ปลาคอ
โอ้ปลาคอเห็นบ่เออ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ถ้าท้องกำลังไงเอาอยู่ เออกะน้องนั่น
เอาเอามาบ่เอามาเนี่ย
เห็นบ่ มามามาจับกับยายเด้อปลาขอน
ปลาคอหน่อยเด้อพี่น้อง
อืมปลาคอหน่อยกำลังอู้อู้แสบเด้อพี่น้องเด้อ เออ
แอะแอะแอะดิ
เขียนแอะเลยมื้อนี้ เออ อืม
นี่
อืม เก็บใส่ลูกเก็บใส่คู่นี้ก็ได้เออ เออเอา
นี่
อือ อือ
อุ้ยนี่ปลาคอ เจ้านี่บ่มีด้วยนี่
เห็นบ่ ไป แล่นกดพอเร็วๆ <laughs> คู่เฮียแล้วว่านั่น เอา ตัวใหญ่เนาะแถวเนาะ
อีกตัวหนึ่งด้วยพี่น้อง
นี่นี่นี่มาไทย นี่นี่แม่
ไปไหน
แม่
ไหลูกไห
อืม
ไหบกมืดบ่ไห
ดูแบบนี้เลย
บ่บ่อื้อ อื้อปลาคอใหญ่ตัวเท่านั้นอยู่เนี่ยหลานนั่นเอ้า
เอาอะ
ไอ้ปลาคอ
นี่
อ้าวจ้าพอกินพออยากอยู่ด้วยจ้าเดี๋ยวสิไปล้างออกงามๆก่อนด้วยจ้าเด้อจังสิให้เบิ่งอีก
วันนี้ห้วย
นี่จังสิให้เบิ่งอีก
เออ
ให้เบิ่งเขา โอ้ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวกันด้วยพี่น้อง
เดี๋ยวไปอันนี้ก็จะได้เทเบิ่ง กระสั่ง กบก็กินหมดล่ะ <laughs>
จับโต้บ่ต้น
เด้อพี่น้องนี่มาหอนเฮือนล่ะ
น่ะ
เออ อืม
ตามนี้ล่ะพี่น้องพ่อกินพ่ออยากอยู่
อืม หาจังสี่เลยหากินไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมาเอาในยายเด้อนี่
เมดตัวนี้ตาก็สิไปหาอีหยังเด้อบาดที่นี่
อืม <laughs> มันสิหมดแล้วนะเฒ่ามันมันแห้งหมดแล้วเนาะอือ
ขา มันก็สิแห้งหมดละตัวตาขาตาก็บ่มีไปไกลไปหากบก็สิจักสิมีบ่มีดอกพี่น้องปีนี้
อืม นี่เด้นี่เด้อเด้อจ้าเด้อนี่ นี่เด้อจ้า อืม ได้พ่อได้กินได้อยากอยู่โตกันใหญ่อยู่ตัวนี้ จ้าสิมาจบอยู่เฮือนเด้อจ้าเด้
เสีย
อ
อย่าโดดสีเรา
<laughs> คันชอบคลิปยาย ไปหาปลาข่อนก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตะไคร้กดคอมเมนต์นำเด้อจ้าเด้อจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีคร
โรคัภัยอย่าไปไกลไปใกล้เด้อให้อยู่ดีมีแห้งมื้อสุผู้สุคนเด้อจ้า
บ
จ้า
เยี่ยมเลยพี่น้องบ๊ายบาย
<laughs>
กดติดตามคลิปต่อไปด้วยพี่น้อง ว่าตายายสองตายายสิได้คลิปหยังให้เบิ่งพี่น้อง
อืม <laughs>